กรรมเก่าไม่มีใครลบล้างเจ้าได้กรรมปัจจุบันเท่านั้นที่จะช่วยเจ้าเองหมายความว่าอย่างไร สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกสถานที่ที่ วันนี้เราพามาดูต้นไม้ใหญ่ สูงลิบเลย ซึ่ง อยู่ใน หมู่บ้านตาแตรว ตาตุ่มสังขะสุรินทร์ เราวิเคราะห์ดูแล้ว ต้นนี้ น่าจะเป็นร้อยปี หรืออาจจะร้อยกว่าปี เพราะใหญ่เหลือเกิน แล้วราคาล่ะ สามสี่โอบคน เนี่ย ประมาณสี่ห้าโอบคน นะใหญ่มากน่าจะ ราคานี้ น่าจะได้เม็ดห้าสิบ หรืออาจจะสองเม็ด โคนมันนี่สองเม็ดกว่าด้วยซ้ำ โคนเขาเนี่ย น่าจะร้อยกว่าปีฮะ อุ้ยใหญ่ เป็นของส่วนรวม ไม้ดูสวยสุดยอด น่าจะราคา เป็นล้านขึ้นเลย เนี่ยคุณผู้ชมครับ ใหญ่มากเลย ไอ้โคนมันนี่น่าจะสองเมตรกว่าความใหญ่ วิเคราะห์ดูแล้วเพราะเราชอบไม้เหมือนกัน รูน สูงใหญ่เนี่ยราคา น่าจะเป็นล้านกว่าเลย แต่ละแผ่นนี่ก็เป็นแสนอยู่แล้วถ้าผ่าได้ <laughs> ถ้าผ่าได้ <laughs> สูงลิบเลยแล้วมีกล้วยไม้สวยๆใหญ่ๆนู่นนู่นฝั่งนู้นน่ะ เยอะเลย <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมนี่ พาท่านมาดู ไม้ดูที่สุดยอดใหญ่ที่สุดที่เราเคยเจอมา ที่เราเคยพบกันมานะนี่ <laughs> อยู่ที่ข้างๆโรงเรียนกับวัดบ้านแตรวตาตุ่มสังขะจังหวัดสุรินทร์ให้ท่านผู้ชมไปดูกัน นี่ฮะ เห็นไหม ใหญ่มากเลย มันมีอยู่สองต้นอุ้ย ต้นละล้านน่าจะสองล้านบ่นี่เราวิเคราะห์ดู เราก็ ชอบเหมือนกันไม้ดูสวย เอาละครับคุณผู้ชมให้ดูแค่นี้เลย นี่คือ ไม้ดูที่ใหญ่ที่สุด ที่เราเคยเห็นมานะเฉพาะชีวิตเรานะคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ ไม้ดูที่ใหญ่ที่สุดจ้า